รถเก็บตามระยะแหละพี่
สนาม สะพานปิ่นเกล้าครับ
รามอินทรายี่สิบสี่ค่ะ
เดี๋ยวนั่งนี้เสร็จเดี๋ยวไปนั่งสายสี่สอง ไป เสาชิงช้า ศาลาว่าการกรุงเทพกัน เดี๋ยวรอสายสี่สอง มาแล้วมาแล้ว ใกล้ถึงแล้ว ศาลาว่าการกรุงเทพ ติดติดกับวัดสุทัศน์ เสาชิงช้า ที่มีอายุหลายร้อยปี พอๆกับกรุงรัตนโกสินทร์ ขอบคุณครับ เดี๋ยวเดินต่อไปที่ ลานคนเมือง พอสายสี่พอสายที่สองเลี้ยวเข้าถนนราชดำเนินเลี้ยวเข้าอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย เสร็จแล้วป้ายแรกเราก็ลงเลย ลงเสร็จก็เดินตรงมาอีกประมาณ สามร้อยเมตร นี่คือศาลาว่าการกรุงเทพ ก็จะประมาณนี้ครับ ใครที่ไม่เคยมา ดูดูไปแล้วจะใหญ่โตกว่าทำเนียบรัฐบาลอีกนะครับ นี่ป้ายโบราณเก่าแก่เลย มีพร้อมๆกับกรุงรัตนโกสินทร์ ศาลาว่าการกรุงเทพ ป้ายเก่าเขาก็อนุรักษ์ไว้ครับไม่ทุบทิ้ง นี่จะเป็นด้านหน้าของศาลาว่าการกรุงเทพ เวลามีกิจกรรมอะไรเขาก็จะ จัด บนลานนี้แหละครับ ห้องน้ำก็จะอยู่ข้างล่าง โอเคนะครับ ผมก็ไม่เคยมาครับ แต่ทราบข้อมูลคร่าวๆ ที่จอดรถจะอยู่ชั้นใต้ดิน เจอแล้วครับ เสาชิงช้า ถ้าในหนังกรุงรัตนโกสินทร์สมัยเก่าเขาก็เรียก มะโล้ชิงช้า สถานที่ก็ให้คนมาออกกำลังกายมาเดินเล่นเหมือนศาลาว่าการ จังหวัดทั่วไป ตรงนั้นก็จะเป็น ร้านอาหาร คนมากินอาหารแล้วก็นั่งชมวิว เขาคงจะมองเห็นตอนที่ถ่ายคลิปนี่แหละครับ เห็นไหมครับ ดูๆแล้วก็ไม่แปลกตาเหมือนศาลาว่าการทั่วไป มีลานให้คนมาทำกิจกรรมต่างๆนานา แต่แปลกกว่าที่อื่นก็ตรงที่ว่าตรงนี้มันคือ ศาลาว่าการกรุงเทพเมืองหลวงของประเทศไทย นี่ก็จะเป็นกระจกใสเดินเหยียบได้นะครับ มันจะ ให้แสงลงไปข้างล่างตรงลานจอดรถ จะได้ไม่ต้องใช้ไฟเยอะ เป็นกระจกที่หนา ไม่รู้มันหนาขนาดไหนนะครับ แต่มองดูแล้วน่าจะหนา ถ้าเอาก้อนหินวางลงไปมันจะแตกหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจ บางคนอาจจะไม่รู้ว่ากรุงเทพมหานคร ชื่อมันยาวขนาดไหน กรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์ มหินทรายุทธยา มหาดิลก มหาดิลก นพรัตน์ ราชธานีบุรีรมย์ อุดมราชนิเวศ มหาสถาน อมรพิมาน อวตารสถิต สักทัตติยวิษณุ กรรมประสิทธิ์ นี่คือชื่อเต็มๆของกรุงเทพมหานคร จะมีประเทศใดในโลกที่ว่ามีเมืองหลวงแล้วชื่อเต็มขนาดนี้ ไม่มีทางออกมีแผงเหล็กกั้นตลอดแนวเลย แล้วเราจะออกยังไง ช่วงเวลาเย็นๆโพเพอย่างนี้ก็มี ช่างภาพ มาถ่ายรูป เสาชิงช้ากัน เราก็จะเป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ฝั่งนั้นก็จะเป็นวัดสุทัศน์ นี่ก็จะเป็นเสาชิงช้า ที่อยู่ติดกับศาลากลางกรุงเทพ ใครที่มากรุงเทพต้องมาให้ถึงเสาชิงช้าตรงนี้นะครับ มีอายุหลายร้อยปี นี่ก็บูรณะใหม่ ใช้ไม้สักต้นใหญ่ๆ เขามีแผงเหล็กกั้นเต็มไปหมดเลยครับ ออกไปไม่ได้ว่าจะไปเก็บภาพสวยๆหน้าวัดซะหน่อย บรรยากาศสวยๆ ใจกลางกรุง คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ